บวัสด,ดีสวัสดียามแรงนะพี่น้องนี่บอสาันกะมาเก็บพักอ่ะน,นะกระถิ่นน้อยคนบุรีกินจตโดนเนะาะบอสันกินว่าชิดอ่าชิดยากทำเมี่ยงน้ำมันนี่กระถิ่นกระต้นไม้ใหญ่ไปเลยแต่ว่าท้กด่งเนาะ มาเขือกันยังพอได้กิีดียน่ยน้องทุกคนยังอาลกุกอยู่เนาะพ่อหากระป็นใหม่เนาะ ยึดไปต่ำนะทุกคนยังเป็นกำลังเป็นดอกนะมีเนาะแปลว่าอ่ามันบัดนี้มันก็นสิบปองใหม่เลยนะทุกคน เือดแก่ก็มีน้อยคนหลายหน่อยกำล,ลังลเลี้ยงด้วยน่ะคุณฮะืันนี้ฮะกินห่อส้มครับวันนี้แล้วตำเมี่ยงก่อนมัน้คิดอยากตำเมี่ยง อย่าปนมะเขือนนีะทุกคนต้มมะเขือปนนะทุกคนมาคุ้งแต่กำลังตกเนาะหางชิคายงางงามเนะาะหางชิคายังไ้ คิดอยากทำนะนะทุกคน ประมาณนี้นะมื่อน,นี้อ่าบอสอนสี้อ่าลวกมะเขือลูกคนแล้วก็ตำเมียงเมืนน่อี้แล้วก็มีห่อสมนาะพร้อมเนาะพอบอสอนไปซื้อห่อสมมาเนาะคิดอยากอ่าลวกมเขือน,นะทุกคนเพราะว่าวบริยินแต่ร้อนเนาะตอนนี้ก็บอสอนกันบเอนนี้ก็น้องมื่อนี้เสียน พอามลายไปเนาะพอกินกับสองคนกับหลานคือกอ่าเนาะพักเพียบนะทุกคนวัอนี้ที่มีมาแข่งน้ำเนาะมาแข่งกับโลกโลกเนาะทุกคน,น ตอนนี้บะสอนกะนคลยนะทุกคนนี่ก็จะได้หางสีคายมะเขือแล้วก็มะแข้งเหมืกัน,กนพักกระถินเนาะมาอนี่ยที่ทำเมี่ยงแล้วก็ปุ่นมะเขือนะทุกคนนะทุกคนตัวนี้กับบะซอนขึ้นมาทางเดิมนหละเนาะเข้อขอากขบบ้านชุกใช่ไหมร่างอายขึ้นนะทุกคนพอดีเลยเนะาะบะสอนกับชีสอ,อยอา ตัวซีคายถ่าเนาะแล้วก็ข้าวซุกแล้วก็สีต้มมะเขือพ่อนเนาะทุกคนวันนี้กินอาพ่นมะเขือเนอะาะตั้งโมสีคายแล้วก็วันี้ก็มาห่อส้มเนาะบอสอนได้ซื้อมามืนน่อกี้นาะทุกคนตอนนี้บอสอนก็ล่างแล้วนะเนาะผักแล้วก็ตัวซีคายกับบอสอนสร้างแล้วนะทุกคน,นกินอาหารเป็นบ้านนิดหน่อยเนาะ ก็ไปกินไปลองไปคดยากเนะคุณว่ามันให้กินลนมือนียือ่ากินดู่ายว่นอทรพคนแว่าอ่าหลอดไฟ,ไฟดดมันใส่ไม่ได้นาอ่ะเรยว่ากินเห็ดอยู่นอกองมัง ทำเมียงมันีตำจุดเตเนาะตำหลือยงเนาะทุกคนแกระซี่อ่ะตัวมะเขือเนาะนะาทุกคนระวะันะะงข่าวัดข,าข่าซุกเนาะมาซอนกับหากระซี่เนาะมาซอนกระซีนะะต้มใส่หมอน,นี่แล้วเนาะทุกคนอ่ากระซี่ลายเติบอยู่เนาะบื่กินแต่โดนลราคิดอย่างนาะทุกคนคิดกินเองเนาะแบบว่าอาหารเป็นบ้านเนานะ ปกติอ่าปกติเรากินกับสิประมาณน,นี้เนาะตอนอยังน้อยก็กินดูๆนะทุกคนแรีว่าแซ่บน้องมักเมื่อนี้ก็เรียว่าอานลงไปเก็บมะเขือมะเห็ดกทศกีดีงนะทุกคนนะทุคนนี่ปดิเสกเอาอ่านยองผ้าเนาะ เป so ็นของสุกเนาะมาสวยเขาก่อน เก็บเด้เสรืมอยู่ในนั้นไะตัวแดมันนั่น,นจะ่าสะไหลเด้อเนาะทุกคนตอนนี่มาซ้อนกับข้างมาอไว้ก่อนเนาะหลังจากถ่านี่เขากลับไปตำวาตำเมียงขานะทุกคนน,น้องน้องตำชะเปรดยกตัวไมัไหน่อยเนาะ อยู่ในต้นคางบ้านเนาะทุกคนทำได้หลายเนาะเสียจมือน,น,นั้นเนี่ย ีมากทุกคนตัวนี้ก็ถาดนา้ำเกือน้อง,งบ้นเนนะทุกคนตอนนี้ก็แล้วแต่เนาะจีนเมื่อจักหน่อยเนาะเพราะว่าไฟบ่มีนั่นเองนีงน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 ง นาะปุ่นมะเขือก็อาตำหางชีค่ายน้องใหม่นี่เนาะทุกคนตอนนี้กะแด้เป็นทีมหอยเนาะอาหารมื้อนี้ก็สิเป็นเดือเพื่นบ้านจังหน่อยเนาะอาจสิมีห่อส้มแล้วก็ดวมะเขือแล้วก็อาตำหางสิไข่นะทุกคนบ่สอนกะสิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะหอนี้อ่าบะสอนกะ มุ้ยยัยงหลายเนาะเรื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พระสอนมีกำลังใจใคิดไม่ไหมบึ่งเนาะพระสอนการิขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย